ไก่เถิกเลยขึ้นขึ้นเสื่อง ขึ้นเสื่องได้แล้วพ่อใหญ่จ้อยมันเฮ็ดอีหยังกันมันถาม นี่จักแล้วกูสิฮู้จักบ่เพราะมันเฮ็ดอีหยังกันเนาะ ทำท่าเว้ากับมัน บักเก่านั่นล่ะ บักวังหนึ่งหั่นล่ะ เจ้าเบิ่งแล้วเจ้าก็เบิ่งเอาเด้อ ข่อยก็ให้เจ้าไก่สองตัวนี่ ให้มันไปแพร่ไปฟื้นมันบอก อาจมันสิเข้างวดนี้ก็ได้ หรือว่าบ่จ้อยสิตีถือหรือบ่ถือ ไก่แม่ตัวหนึ่งไก่เถิกตัวหนึ่ง
ฝันเมื่อคืนบ่ครับพ่อจ่อย
แมนครับ บักเกา คนไว้กลางคนประมาณสามสิบกว่าบักนี่ มันมานี่งวดที่สาม บนนี้จากไก่จักเทียบักฮานี่ พอจ้อยก็ว่าไก่มันขึ้นเสื่องกันนี่มันต้องจับ จับนี่มันก็ต้องเป็นเจ็ดมันก็เป็นห้าคือเก่าไก่เป็นเก้า เมื่อที่เป็นเก้าสองบ่พอจ้อยว่า พ่อจ้อยก็ บ้า มันมาซ้ำดูหลายเลขสวกตัวเก้านี่ ห้าเจ็ดเก้านี่พ่อจ้อยให้เน้นเน้น เน้นเน้นไว้เลยหางเดียว ซุ่มโมนั่น ก็แล้วแต่สิพิจารณาผู้ใดสิมัก ก็ว่ากันไป ห้าเจ็ดเก้านี่เน้นเลย ว่ามันสิมาตัวพ่อจ้อยบ่เท่านั้น
เน้นๆตัวใดก็พ่อ
พ่อจ้อยว่า ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้านี่เป็นตัวเน้นเป็นตัวหนักเป็นตัวนั่นเลยบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นก็ได้
ค่ะ งวดนี้บ่
ในงวดนี้ พ่อจ้อยนี่เสียว่า มันบอกมาแล้วสามสามงวด งวดที่แรกมันอุ้มไก่มา
ค่ะ
สองตัว พ่อจ้อยตีเก้าหาเก้าเลขออก หกเก้าหก นะ งวดว่าหันมันเอาไก่ให้พ่อจ้อยตัวหนึ่ง พ่อจ้อยก็ตีห้าเจ็ดเก้า สามงวดเราพ่อจ้อยตีห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
งวดนี้ก็ตีห้าเจ็ดเก้าอีกมันเอาไก่มาให้สองตัว แต่จังเถอะเบิ้งว่ามันสิมาหรือบ่มาคันมานี่ตรงเป๊ะเลยงวด เพราะว่ามันมันบังมาหลายงวดแล้วของสิล่ะ เพราะว่างวดนี้เป็นงวดตัดสิน เป็นงวดตัดสินว่าเขาเป๊ะหรือบ่เป๊ะสามตัว เจ็ดเก้าเน้นๆเลย เจ็ดเก้า
เน้นๆตัวใดพ่อ
เจ็ดเก้าครับ เจ็ดเก้านี่เน้นๆเลยห้าเจ็ดเก้า ตัวเดียวหางเดียวก็ต้องไปซื้อตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าพ่อจ้อยในใจพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยมักตัวนี้
เน้นๆเลยคือตัวเดียวอันนี้
แมน ระวังเก้าสิปิ้นหัวลง สิเป็นหกเจ็ด ตัวพ่อจ้อยให้ซื้อรัดไปเท่านั้น มันสิคือบางหนึ่งหัน แปดเก้า อ่า
ค่ะ
เจ็ดแปด มันสิเป็นคือจังบางหนึ่งหัน
ค่ะ
มันสิบังไว้มันสิบังไว้
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มันสิบังหรือบ่บังขั้นบ่บังนี่ออกห้าเจ็ดเก้าเลย
งวดนี้ถ้าบ่บางออกตัวใด
เลข ห้าเจ็ดเก้าครับ
ห้าเจ็ดเก้านะคะเอฟ
อ่า
ซี
ถ้าสองตัวพ่อจ่อยมักตัวไหนครับ
เจ็ดเก้าครับ บ่หนีไปไส พ่อจ้อยออกจากคลิปแล้วพ่อจ้อยก็สิไปหาเบิ่งครับ เพราะว่าอันหนึ่งมันก็สิซื้อบ่ได้แม่นถือบ่ถือก็ซื้อบ่ได้ นี่แหละ
เอาเบอร์โทรลงอยู่บ่พ่อจ่อย
ก็เบอร์โทรก็ ลงไปแล้วแต่ก่อนเพิ่นเพิ่นก็สิได้อยู่แล้วที่หึจังใด
โอ้ เพิ่นจำได้อยู่นะ
อืม
งวดบางหนึ่งพ่อจ่อยรับ
เบอร์ เบอร์โทรอยู่น้ำเฮามีอยู่วะเก่าลงรถมันเอาเบอร์โทรลงเลย
โอ้
น้ำไผมี
บ่มีแล้วครับพ่อจ่อยในโทรศัพท์
นั่นโทรศัพท์ว่างเย็น
ก่อนครับ
เบิ่งดูผู้เบิ่งเป็น
ใช่น่าเด็กโทรศัพท์เรา
อ่า
ชื่อเบอร์โทรเจ้าของว่าได้ติ
จื้อบ่ได้มันหัวทำไม
เปลี่ยนดูเนาะพ่อจ่อย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็น
มันอันนั้นดูเด้เปลี่ยนดูเด้
เฮ็ดบ่เป็นกันเฮ็ดบ่เป็นกัน
มันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเฮ็ดบ่เป็น
โทรออกก็ได้ตัว
อืม
โทรหาเจ้าของเจ๊ตัง
อืม
อ่ะ
ตัวมัก
สำหรับแนวทางพ่อจ่อยนี่เป็นความฝันบ่จ้างวันเนี่ย
แม่นความฝันอย่างเดียวพ่อจ้อยบ่มีเลข เฮ็ดเลขเฮ็ดเลขหยังพ่อจ้อยเฮ็ดเลขบ่เป็นครับ
อืมฝัน
มีแต่ความฝันอย่างเดียว
ค่ะ ของพ่อจ่อยนี่ฝันอย่างเดียวแต่ว่า
อืมฝันอย่างเดียว
พ่อจ่อยนี่ก็สำคัญตรงที่ว่าเลขออกปุ๊บฝันต้องวัดปั๊บทุกเทีย
แม่นครับ
ค่ะ
เพราะว่าบักนี่มันก็บ่หนี คันสิบ่ซื้อน้ำมันมันก็บอกใกล้อยู่จังซี่ล่ะ
ค่ะ ก็ซุยนะ
ก็งวดแรกก็งวดแรกมันก็บอก เก้าห้าเก้ามันก็ออกหกเก้าหก
ค่ะ
นี่ละ
งวดบางนึงนั่นมันก็มาบอกอีกใกล้ใกล้ตัวหนึ่งมันเอามาให้พ่อใหญ่จ้อยพ่อใหญ่จ้อยก็มั่นใจว่าเจ็ดเก้าพ่อใหญ่จ้อยก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วมันก็เป็นห้า
ค่ะ ค่ะ
ไก่ก็เป็นเก้า
ก็แต้มเดียวอีกเนาะ
จังซี่ล่ะแต้มเดียวอีก ลุดขึ้นลุดลงอยู่บ่เศร้าเกีย
ค่ะ
งวดนี้ อาจมันสิโป๊ะก็ได้
อืม
ขอให้โป๊ะงวดนี้
งวด
ขอให้โป๊ะ
งวดวันที่ใดนี่พ่อ
วันที่สิบหกครับ
งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่ขอให้โป๊ะ
แมนครับขอให้โป๊ะครับ
โปะตัวใดพ่อ
ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า ขั้นมันสิจริงก็พอจ้อยหลีเจ็ดเก้าบ่ต้องกลับ
เจ็ดเก้าบ่ต้องกลับ
แมนบ่ต้องกลับ ห้าเจ็ดเก้าตรงๆ
ครับ
ไปลองเบิ่ง
อืม
ว่าพี่คำพันธ์กับเลขพ่อจ้อยนี่ มันมันสิเกี่ยวกันอยู่ครับ
อืม
มันสิเป็นเกี่ยวกันอยู่ครับเลข คนละแต้มครับ กะจังเถอะเบิ่งว่าเพิ่นสิโป๊ะ หรือบ่โป๊ะ อืม หรือว่าสิได้ย่างแต่สาวพ่อจ้อยนี่ฮอดเมียงอุดร
เอาสิ
อ่า
พ่อจ้อย
ไปย่างน้ำมันพอคำพันธ์อยู่บ่พ่อจ้อย
ย่างก็สิขี่รถมอไซค์ตัวเนาะกุ
พ่อจ้อยจะขี่มอไซค์น้ำก้น
แม่นเสือบกาแฟเสร็จแล้วห้างเที่ยขาอ่อนครับ
ถ้าเสิร์ฟกาแฟ
เสือบกาแฟครับ เพราะว่าบ่ได้ทิมกันบ่ได้ครับเลือดตัวครับคำว่าย่างนี่มันเมียพ่อจ้อยบ่เอาครับเพิ่งเป็นเบาหวานจังซี่
ต้องนำดูแลกัน
เอ่อต้องนำดูแลกันครับคนหักแพงกัน
บ่ได้เด้อเนาะพ่อ
สุดมาห้างนั่งไม้
อืมฟังแล้วพี่น้อง
ฟาด ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าบ่ต้องกลับ
เก่าบ่ต้องครับ
ฟาดมันเลย
ตัวใดก็พ่อ
เจ็ดเก้าบ่ต้องกลับ ห้าเจ็ดเก้า สัดสัดเลยเจียนเจียน คันมันบ่ออกห้าเจ็ดเก้าสิเศร้าเสียมันบักนั่น มันเป็นหยังคือเอาแตะไก่มาแท้ไก่มันหลายเถอะบ่ มันจะเอามาตัวตัวพอจ้อยอยู่นี่ เป็นหยังคือบ่บอกตรงๆนี่สิ ผู้ลางคนก็ โทรมาถามพ่อจ้อยว่า มันสิบ่เป็นสองเก้าบ่ค่อยว่าไก่สองตัว ตีไปหลายเท่าไรแห่งหลาย อ่าบ่ต้องตีไปหลาย เอาตัวเดียวแขนแขนนำมันลง เงินกองโจโก้ ขั้นถึก ขั้นเงินบ่กองโจโก้ก็ หมื่นล่มครับหัวเข่าแตก
งวดบางนึงงวดบางนึงกับกวางเจ้าโกอยู่
ตีนแตกครับ กองโจโก้อยู่ครับขึ้นมาแต้มหนึ่งครับ
อืม
งวดก้อนได้สี่งวดนี้ได้ห้าครับ
ตัด
ก็ขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งครับ นั่นละพ่อจ้อยก็ถือว่า มันเอามาให้นี่ก็ถือว่าได้งวดว่างหันมันก็เอามาให้ก็ถือว่าได้
ครับเอา
อ่า
ว่าเบอร์โทรเบอร์โทรหาบ่เห็น
งวดก้อนก็ได้น้ำมันแต่ว่างวดนี้ สิบ่เสียอีกแล้วเด้อคันบ่ตรง
อืม
สิบอกให้ เป็นคนปากบ่หลายดอกคนไหนนี่เว้าน้อยๆ
อ๋อ
แต่น่านับถือ
ครับ
อ่าแต่ว่าแกก็บังบ่หลายดอก แต่คันเฮาซื้อขึ้นซื้อลงน่ะถือเลขแก ไก่สองตัวไก่แม่ตัวหนึ่ง ไก่เถิกตัวหนึ่ง แต่เบิ่งบ่ยายจ้อยมันเสียที่หยังกันว่าซั่นแกว่านั่น แกก็ว่างลงไก่เถิกกับสาวปีกวับวับวับ ไก่แม่ย่างไปหาไก่แม่ไก่แม่หมอบปั๊บเลย หมอบให้ไก่เถิกเสื่องครับ นั่นล่ะพ่อยายจ้อยถึงว่า เป็นนิมิตที่ดีเป็นเลขที่เป็นตะถือทั้งสามตัว เพราะว่าไก่เนี่ยมันเข้ากันครับ สนิทครับ พ่อจ้อยถึงว่าเลขห้าเจ็ดเก้านี่ เป็นจะออกอีหลีเซิ่งสามตัว ห้าเจ็ดเก้า ฟาดโลด ผู้ใดมีเงินอยู่ เศร้าบาทจังสิก็ซื้อสิบบาทก็ได้
ฟาดตัวใดพ่อ
ห้าเจ็ดเก้าซื้อถ้าห้าเจ็ดเก้าก็ได้เลขสองตัวไม่ต้องซื้อก็ได้
ให้ฟาดตัวนี้บ่
เออฟาดตัวนี้ อ่าขั้นมักของพี่คำพันธ์ก็ซื้อของพี่คำพันธ์คันมักของพี่จอยก็ซื้อของพี่จอยครับ
พี่จอย
อืมโอ้พี่จอยนี่เนาะ
อย่า
อืม
อืม
อย่าลืมเลขพี่จอยเด้
ตัวมักตัวชอบตัวได้พ่อ
อ
เอออย่าอย่าลืมพี่จอยเลยอย่าอย่าไปหาตาหาพี่คำพันธ์
พี่ พี่
เออ
อะไรดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลืมพี่
อ่า
โอ้ตัวมักตัวชอบตัวได้พี่จอย
จอย
ห้าเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดเก้าไม่ต้องกลับ ตรงตรงไม่ต้องซื้อยาก เลขพ่อจ้อยนั่นน่ะ
เอา ตัวได้ก็พี่
ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าไม่ต้องกลับ
ครับ
ให้มันมาตัวร่องโลดเทียนาสิบ่เสียเลย
อืม
นั่นแหละพ่อจ้อยบอกโลด
อย่ามาตัวพี่จอยเด้อ
อย่ามาตัวครับ เพราะว่านี่งวดที่สามแล้ว
ตัวได้ก็พี่จอยว่านี่
งวดนี่ ห้าเจ็ดเก้า
สุดแม่ห่างนั่งไม้เลยพ่อจอย
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าคือเก้า
บ่
เจ็ดเก้าตัวเดียวว่าต้องกลับ ว่าไผว่าไผสิลึกก็ไผครับ ว่าไผสิระวังพี่พันกับผมนี่ผู้ใดสิเข้าสามตัวครับ
ระวังพี่ ระวังพี่พันกับพี่จอยเนาะ
แมนครับ
ใครจะเป็น
ใครสิเป็นพระเอกครับ
พระเอก ครับ
อืม กระจังทะเบิ้งครับ
ถ้าว่าจะได้ก็พ่อถ้าว่าจังใดก็
พ่อจ้อยนี่ก็บ่มีหยังดอกพ่อจ้อยนี่สิท่าเลี้ยงแนวกิน ขั้นผู้ใดบ่ถือเลี้ยงนะพ่อจ้อยนี่ห้าเจ็ดเก้านี่ครับ มา พ่อจ้อยสิเลี้ยง พ่อจ้อยสิตึกปลาเลี้ยงต้มไก่เลี้ยงสิบ่เอาแนวไร้สาระ
อยากกินหยังสิเลี้ยงเลย
อยากกินหยังสิเลี้ยงเบิด
อยากกินปลาได้ปลา
อ่า คันมาหลายพ่อจ้อยสิขางัวน้อยตัวนึงครับ
โอ้
อ่า
ตัวใดพ่อได้ขางัวหน่อย
งัวตัวราคาสามสี่พันครับ ห้าพัน ก็กินบ่เบิดดอกครับ หรือว่าอยากหมูก็ได้ครับ
สาม สามตัวขางัวหน่อยพ่อตัวใด
สามตัวนี่ผู้ใดมาได้กินเบิดครับ พ่อจ้อยสิขานั่นล่อเลยครับ อ่า
ตัวใดตัวสีขางว่าเลี้ยง
ห้าเจ็ดเก้าครับ ให้มันมาโลดครับ ฟังเด้อบักมาบอกกระได อย่ามาตัว
ลมงัวโตลมงัว
เพราะว่าผู้นี้ซื้อซื้อหลายโลดครับบ่ได้ซื้อหน่อยครับเลขคู่เดียวยังซื้อหลายครับ
ตัวได้ตัวล่มงัวพ่อ
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้า
ตัวนี้ลมงัวเลยเห็นบ่พ่อ
แมน
ผู้ใดอยากรับประทานงัวเข้ามาเด้อพี่น้อง
มาเลยครับมาเลย